แม่
สวัสดีค่ะ
ของเขาแน่จริงๆครับ
ในการลุ้นล้วงไหพาโชคนั้น
ดู อันนี้ก็อยู่ที่วัด
ลงเบอร์80 ปุ๊บ
ประปืดนะคะ ประปืด
ว่า
เอา
ไม่ขออะไรแพงปีนี้
เช้าค่ะเช้าบรรยากาศยามเช้า
ขอแค่ใบละ50 บาทคุณโยมคุณโยมฟังไม่ผิด
นู้นเป็นสอยดาวนะคะ
ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมบุญนะครับท่าน
คุณโยม เพียงใบละ 50 บาทเท่านั้น
ร่วมบุญเสร็จนะครับ เชิญรับประทานอาหารนะครับ
โดยทราบมาจากพระพระภิกษุสามเณรหรือ
ทาง โรงครัวนะครับ
คณะกรรมการวัด
ไปแล้วก็เตรียมไปแห่นะคะ ไปแห่ด้านหน้า เราคงไม่ได้ตามไปนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ด้านในนะคะ นู่นสอยดาวนะคะ ด้านนู้นก็จับฉลากรางวัลนะคะ เยอะแยะเอาไปเลย อันนี้อะไรทองแท้ อันนั้นจะเป็นทอง แท้อยู่ข้างหน้า ทองคำอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นภูดอยนะคะ อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ น่าจะเป็นอุ้มผางนะคะ อุ้มผาง หรือเปล่า
ขอบคุณทุกๆชุมชนทุกๆ
นี่แต่สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ไงพลายอุ้มผางนะคะพลายอุ้มผาง
วัดนะครับ ที่ได้จัดมอบ
เอาไปแล้วค่ะเตรียมนะคะ
รถจักรยานก็หลายสิบคันนะครับรถจักรยานหลายสิบคัน
เตรียมที่จะไป แห่นะคะ ไปแห่ผ้าป่าเข้าวัดนะคะ
นะครับแล้วก็มีทางด้านฟูกหมอนนะครับท่านใดที่ได้รางวัลใหญ่ก็
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะด้านในวัดเอา
ขอแสดงความยินดี
มาฝากกันนะคะ
นะครับท่านใดที่ได้รางวัล เล็กๆก็ไม่เป็นไรเนาะ
ด้านนู้นก็จะเป็น
ถือว่าเราได้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันบัตรราคา
ฉลาก เขาเรียกอะไรล่ะสอยดาวนะคะสอยดาว
50 บาทนี่ถ้าจับฉลากหนึ่งใบได้อู้อยู่อู้ทุกวันนี่ตหลัง
สอยดาว นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นวัด
ระนองนี่ก็เริ่มจากพันกว่าบาทนี่ก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับของเรา
เป็นช้างเอราวัณนะคะสวยงามมากเลยท่านทำได้สวยมาก เราจะไปดูฉลากกันนะคะว่ามีรางวัลอะไรบ้างนะคะรางวัลใหญ่ๆเยอะเลย
นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับที่ ชุด ทางด้าน
มีทองด้วยนะคะที่แน่ๆคือมีทองด้วย
สอยดาวนะครับทางด้านทิศเหนือนะครับ
เรา
เหมือนกันโทรมาว่าคิดจะรูปครูและแม่รู้ รวมเตือนคนอีกก็
ดูสิ นี่อันนี้ก็จะเป็นไหนะคะล้วงรางวัล
ดาวฟรีดาวฟรี รวมเตือนด้วยกัน
ไม่รู้ว่าทองอยู่ไหไหนเนี่ย
โยม
เนี่ยแต่ในทั้งสามไหเนี่ยมันมีทองอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหไหน ไม่รู้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ทองนะคะ ได้ทอง
สองเท้าเก้า
ก็เนี่ยของรางวัลใหญ่ๆเยอะเลย มีตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้ก็เยอะแยะมากเลยของรางวัลมีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ของ
ก็นี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลย บรรยากาศนะคะ ด้านในวัดนะคะ
แต่เราขายแค่ใบละ50 บาทเท่านั้น
เดี๋ยวก็รอดูบรรยากาศตอนที่ ขบวนแห่มาถึงแล้วกันนะคะ ดูขบวนแห่มาถึงนะคะ ตอนนี้ก็ รอนะคะ ช้างกำลังเดินออกไปนะคะ เพื่อที่จะแห่เข้ามาในวัด ก็ประมาณนี้แหละค่ะครึกครื้นมากบรรยากาศ
เมื่อกี้ เสื้อขาวๆน่าจะเป็นน้องชายทางท่าตูม ที่เป็น
โอ้มาเลยค่ะ เป็นคันเลย รถบัสเลย รถบัสมาเลยค่ะ นี่ก็ บรรยากาศนะคะแห่ผ้าป่าจะเข้าวัด เลี้ยวไม่ได้ค่ะ ไปเลยไปเลย ตอนนี้เราก็รอขบวนแห่ ไม่รู้อยู่ถึงไหนแล้ว เราต้องเคลียร์มอไซค์นะออก ใช่ใช่ ใช่ให้มาจอดอยู่ฝั่งนี่ โอ้ สวัสดีค่ะ เน็ตก็จะช้าช้าหน่อย นี่บรรยากาศนะคะ ไปหน่อยจ้า <laughs> ช้างมา ขอไปหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแล้วค่ะ กำลังมากำลังมานะคะ ช้าง นี่เขาก็ต้องกวาด เอ๊ะเหมือนกับวัดที่บ้านเราเลยวันนั้นน่ะ ที่เขากวาดอ่ะ มีงานอะไรครับวันนี้แห่ผ้าป่าจ้ะผ้าป่า นี่ วันนั้นน่ะ ที่เราเคยถามว่าทำไมเขาต้องกวาด เนี่ย มีใครรู้บ้าง เราลืมไปแล้วนะว่าเขาบอกว่าอะไรไม่รู้วันนั้นคนเฒ่าคนแก่บอกว่าเนี่ย เห็นแกถือไม้กวาดนะแกต้องกวาดนำหน้าอย่างเงี้ย มีใครรู้บ้างคะว่าทำไมเขาต้องถือไม้กวาดแล้วเดินกวาดนำทางอย่างนี้ คือกวาดทางเหรอ กวาดทางให้ช้างให้พระเดินอย่างนี้บอกหรือยังไง ก็เป็นงาน ผ้าป่านะคะผ้าป่าเอาผ้าป่าเข้าวัดนะคะ เพื่อที่เป็น เงิน อะไรนะเขาเรียก สมทบทุนซื้อที่วัดต่อนะคะ ขยาย ก็ช้างมาทั้งหมด4เชือกนะคะ4เชือก เชอะเชอะ เชอะเชอะเชอะ <laughs> ช้างช้างช้าง มาแล้วช้างมาแล้ วนี่ก็เป็น นี่ใครสนใจนะคะ งานแห่นะคะ ก็สอบถามกันได้นะคะ งานแห่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นบ้าน ใหม่แห่กฐินผ้าป่างานบวชนะคะ ใครอยากได้ช้างนะคะ อันนี้มันก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ แต่ละคนว่าเชื่อหรือศรัทธานะคะ ที่จะรับไปแห่เนาะ บางคนก็ ไม่เชื่อไม่ศรัทธาแล้วก็แล้วแต่นะคะ บางคนเชื่อศรัทธาก็เนี่ยค่ะ ที่รักคือเป็นช้างเป็นสัตว์ใหญ่นะคะ เป็นสัตว์ใหญ่ ช้างเป็นสัตว์ใหญ่ นี่มีโปรยทานด้วยนะคะ แย่งกันใหญ่เลย โปรยทานโปรยทานค่ะ ดูทองคำดูทองคำเต้นใหญ่เลย นี่ทองคำ ทองคำเขาเต้น เป้าช้างมา เป้าไว้ ช้างมาก็นี่ค่ะขบวนแห่ก็ถึงวัดนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะนำทีมโดยช้างนะคะ4เชือก ทั้งหมดนี่ก็เป็นพญาคชสารเนาะ พญาคชสาร ช้างใหญ่คู่ ประเทศไทยเรานะคะ ก็เป็นพญาคชสารเอา ไปละต่อไปก็เป็นขบวนนะคะ แล้วก็รถแห่นะคะ รถแห่อ้าว เอาเลยเอาเลย ขบวนก็ ยาวอยู่เหมือนกันนะ มาละรถแห่รถแห่ ไปนู่นค่ะรถแห่กำลังรำเข้ามา ห่างนะห่างกันเหมือนกันนะดูช้างเนี่ยถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ารถแห่ยังอยู่ด้านหลังอยู่เลย ดูสิ ใช้เวลานานอยู่นะกว่าจะมาถึงนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ จากตรงนั้นมาถึงวัดเนี่ยนานอยู่พอสมควรนะเนี่ย ก็นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปสอยดาวกันดีกว่านะคะว่าเราจะได้อะไรบ้างเอา ไปดูกัน เราไปสอยดาวกันดีกว่าตอนนี้ขบวนก็ถึงวัดนะคะเป็นที่เรียบร้อย ไม่รู้ว่า จะแห่รอบวัดองค์เอราวัณหรือเปล่านะคะช้างเอราวัณ เดี๋ยวมารอดูองค์กฐินกัน ตอนนี้ก็ ที่ไหนครับพี่เอเรามาซื้อ
นี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งที่นี่ครับ
รางวัลนะไปจับฉลากกันก่อนนะไปลุ้นกัน
ไม่สามารถ
โอ้ยรางวัลไปจะหมดแล้ว
โฆษกจะขับรถไถไปส่งถึงบ้านเลยครับ
ตอนนี้ก็ด้านใน
แต่ว่าผมเก็บค่าน้ำมัน50 บาทนะครับ โอ้จบบัตรเจริญนะบัตร
เราซื้อมา300เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง
ท่านจะรู้ได้เองนิดเดียว ผมประกาศทุกปีนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เอากลับบ้านนะครับ
ต้องจับหลายๆไห
เข้าวัดนะครับเอาเข้าวัด
เป้าจับให้หน่อยเป้า
เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ
มาดู หนูมันกี่อันวะ6
อันนี้ใจเราตรองเลยบัดในเอาบอกโอ้กลุ่มเรียบัด
อัน
บอกโคโซคอยเอานี่แบบใหญ่แต่โยนตามมาดงกลางดงมันโยนเอบัดบอกกันเลยทุกบาททุกสตางค์จะต้องเข้าวัด เพื่อทำนุบำรุงศาสนายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่พระธาตุ
โอ้ยร่วง
ก็ช่วย ทำนุบำรุงศาสนานะครับนี่ท่านผู้ใหญ่บ้านก็ยัง ให้โอกาสได้คุยกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ
อ้าว ขบวนนะคะก็แห่อยู่ด้านในส่วนเรามาลุ้นรางวัลกันดีกว่า
ผมเลยคิดว่า ทุกท่านที่ได้มาถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งโน้เอากำนันบานโมติ
เราจะได้อะไรบ้าง สิ่งที่เราได้นะคะ มาดูสิ่งที่เราได้
หมู่ 5 นะครับ ท่านมาร่วมลุ้น ร่วมล้วงครับ
สบู่
อยากล้วงให้มันมีรางวัล ล้วงให้มันได้ ล้วงให้มันเจอนะครับ
โอ้โห
ท่านบอกว่าจะเอาไหมไปฝากแม่บ้าน
นี่คือของที่เราได้นะคะ ข้าวสารซันไลต์
นี่ผมคิดว่าตอนนี้ก็บ่ายคล้อยลงค่ำลงมาแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้อง